อ๋อถ้าเกิดเราเป็นโจรเราจะโดนยิงทันทีนะฮะแล้วถ้าผม โดของวิ่งไปเลย ไปละ สวัสดีครับเราอยู่ใน game Roblox Map ที่มีชื่อว่า A Dusty Trip เป็นหนึ่งใน map ที่น้องๆขอมากันเยอะแบบถล่มทลายมากๆนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าเกมนี้สนุกมากๆแล้วก็หลายๆคนเล่นกันไปหมดแล้วนะครับทำไมพี่พลยังไม่เล่นมาจัดให้ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้เล่นยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสัมผัสไปพร้อมๆกันเราเกิดมาเราก็อยู่เฮ้ยมีขนมปังด้วยกับหมาน้อยเล่น Minecraft คือผมไปอ่านมาคร่าวๆเขาบอกว่าเราเนี่ยอยู่แบบเหมือนโลกแตกไปแล้วฮะก็เลยอยู่ในทะเลทรายอันเวิ้งว้างคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วเราก็เลยจะต้องพยายามผจญภัยวิ่งไปตามถนนหนทางนะฮะแล้วก็เห็นด้านบนไหมมันเขียนว่า0 เมตรคือเหมือนจับว่าเราไปไกลได้แค่ไหนในการเดินทางเอาชีวิตรอดครั้งนี้อะไรประมาณนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือเขาบอกว่าให้ build the car ก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไป สร้างรถกันเลยนี่คือรถที่เราต้องสร้างเหรอวะดูสภาพ อะไรกันครับเนี่ยฮะใส่ล้อ เราหยิบไปเลยนะหยิบอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ใส่ล้อปั๊บ เสร็จเรียบร้อย4ล้อครบถ้วนเอ้ามีล้ออยู่นู่นด้วยล้อสำรองล้อสำรองอันนี้อะไรวะเนี่ย radiator ปะ radiator น่าจะต้องอยู่หน้ารถ นะ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรด้วยอะไรวะ อ๋อตัวใส่น้ำเราต้องใส่น้ำด้วยพูดจริงพูดเล่นนี่น่าจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ จากการคาดเดา <laughs> สวยงาม เครื่องยนต์มีเติมน้ำมันเครื่องด้วยว่ะดู4 ลิตรขอไปสำรวจหลังบ้านหน่อยเฮ้ยหลังบ้านมีอีกคันนึงว่ะเฮ้ย รถตู้คันใหญ่ๆแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วพี่พลก็ผ่านมาเห็นไม่ใช่พูดอะไรวะเนี่ย มีห้องส้วมด้วย <laughs> อะไรวะประตูรูปหัวใจคืออะไรคือถ้าเกิดเรา ปิดประตูนี้ไปแล้วมันก็มีคนมองผ่านไอ้หัวใจเราได้ดิ เฮ้ยอะไรวะทำไมตัวเด้งๆ เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยอะไรอะทำไมผมบินได้อะ หรือนี่คือยานพาหนะอีกลำหนึ่งของเรา ผมสังเกตซ้ายล่างมันมีคำว่า hunger มันมีค่าความหิวด้วยนี่คืออะไรกันชนกันชน เอ้ยได้กันชนแล้ว มีกระโปรงหลังใส่ของได้ แน่นอนนะฮะเราจะต้องเดินทางท่ามกลางทะเลทรายอันไกลโพ้นนี้เราจะต้อง เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แก่กล้วยเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะได้กลายเป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับเราเพราะฉะนั้นใส่ไงวะ อ๋อเอาติดไปอย่างนี้ได้เลย <laughs> แล้วถ้าผมโยนไปเฉยๆโยนไปเฉยๆก็ได้นะเนี่ย เสร็จแล้วก็นี่คืออะไรวะเนี่ยไฟหน้า หรือไฟหลังไฟหลังติดไว้แล้ว ไฟหน้าแน่เลยวะ เอ้ยใช่จริงด้วยเนี่ยติดไฟหน้าได้เอ้ยผมลืมใส่ประตูได้ไงวะ <laughs> ทำทุกอย่างยกเว้นใส่ประตูรถของผมเป็นสีฟ้า ก็แอบบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็เพลินดีนะฮะ นี่ไงเราติดประตูเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้เติมน้ำมันเอานี้มาเติมป่ะ เติมไงวะ กดคลิกซ้ายอ๋อนี่ มันต้องอย่างนี้ เอาละเราพร้อมที่จะเดินทางแล้วด้วยรถอันแสนแข็งแรงของเราพาเรามีชีวิตรอดไปอย่างสถานที่ดีๆแน่นอนเอาว่ะ BMW ของผมเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าวะ กระโปรงหน้ากับกระโปรงหลังมันไม่มีอะไรปิดหรอเอ้ยขนมปังลืมขนมปังได้ไง ต้องเปิดกระโปรงหลังอย่างนี้เหรอ <laughs> พูดจริงพูดเล่น <laughs> ใส่ขนมปังเข้าไปใส่ส้มเข้าไปเฮ้ยเราลืมกระเทียม โอเคปล่อยกระเทียมลงไปนะฮะแล้วก็ติดกระเทียมเข้าไปเรียบร้อยมันปิด แบบติดเข้าไปในรถเอาว่ะแล้วนี่อะไรฟองน้ำไปล้างรถเหรอ ได้ป่ะเช็ดรถได้ป่ะ เฮ้ยทำความสะอาดรถได้เว้ย ผมล้างรถแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเอาฟองน้ำไปด้วยป่ะเผื่อรถเราสกปรกอ่ะเปิดกระโปรงหลังทีไรผมถูกใจทุกทีเลยให้ตายเลยโยนลงไป อีหยังวะนี่ทำอะไรได้วะเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีมีใครอยู่ที่นั่น อ๋อตัวช่วยพิเศษโอเค เราก็พร้อมที่จะเดินทางด้วยรถอันสวยงามของเราแล้วนะฮะเปิดไงวะเปิดเงี้ยหรอ จริงเล่นใช่เหรอวะ อ๋อเปิดงี้ <laughs> กดนั่ง แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกกด R เพื่อ สตาร์ทรถ สวยงาม ทำไมไม่ขยับวะ อ๋อนี่ไงเบรกมือ ก็ว่าทำไมรถไม่ขยับ ไปครับพร้อมแล้วไปดีฮะขึ้นบนทางเลย ขึ้นบนถนน เราจะได้ขับอย่างสวยงาม เฮ้ยอะไรวะ What หินกลางถนนนะฮะโอเคไม่มีอะไรเราขับต่อไป โอ้ เฮ้ยผมเจอสิ่งก่อสร้างด้านข้าง ข้างซ้ายผมลงไปเลย ผมจะต้องดูว่าตรงนี้อาจจะมีของให้ผมเก็บหรือเปล่าผมจอดรถเอียดเฮ้ยอะไรวะเนี่ย แท่งอะไรวะ แท่งอะไรวะ เฮ้ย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  อะไรอะมิวแทน คนกลายพันธุ์ แล้วดูหน้ามันซอมบี้ชัดๆคือมันจะกินผมป่ะ หรือมันอะไรอะ มันมีน้ำมันอยู่ข้างในอ่ะ น้ำมันปะวะ มีเปล่าอ่ะมีแอปเปิ้ลมีปืน อ่ะ เฮ้ยมันเตะปืนมาให้เรามันเตะปืนมาให้เรามันไม่ออกจากบ้านมันหวงของเฉยๆมันหวงของเพราะผมยิง headshot ตรงนี้แหละทำไมมันไม่ตายวะ โอ้อึดเหมือนกันนะ เฮ้ยมันตายแล้วมันเปลี่ยนหน้าด้วย เดี๋ยวดูดีๆดูดีๆดูดีๆดูนะดูนะดูนะ ตอนตายนะ เอ้ยยืนตายก็ได้วะ เอ้ยเอามาดิครับดูดูดูนี่มันรักกันมากเลยเนี่ยสองตัวนี้ดูดิตายกันก็ตัวติดกันเนอะเฮ้ยได้แล้วผมเก็บปืนป่ะผมต้องเก็บปืนขึ้นรถดิเก็บปืนขึ้นรถดิรออะไร โยนลงไป กด Z ให้มันติดกับรถให้มันติดกับรถผมตกใจว่ะหันมาเจอมัน ผมหิวนะกินแอปเปิลเลยนี่เงียบเงียบ เฮ้ยผมไม่กลัวใครแล้วผมมีปืนแล้วไม่เห็นต้องซื้อปืนเลยหรือต้องซื้อวะ <laughs> เอ้า โอ้บิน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  น้ำมันออกจากรถด้วย What ผมสามารถหยิบปืนมายิงตัวตายได้ปะ อะไรกันครับเนี่ย ไอ้บ้า It's the end of the road for you การเล่นครั้งแรกของผมผมผ่านมาได้ประมาณ500เมตรขอบคุณสำหรับรถที่สามารถคว่ำได้ด้วยตัวเอง500เมตรมาไกลมากเลยนะ เจอบ้านเจอบ้าน ทุกคนว่าบ้านหลังนี้มีอะไรปะ มีของให้ผมเก็บปะเอ้ยมีมันด้วย มีมันด้วยว่ะเอาไงดีวะ ชิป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 เป่งละชิปเป่งละชิปเป่งละมันไม่ออกมาใช่ไหม เอ้ยมันมีตัวนั้นอยู่ด้วย มา แกมานี่ เออมาสุดนี่มาสุดนี่ เฮ้ยมีระเบิดว่ะ เอ้ยจกมาได้ละจกมาได้ละ จกมาจกมา เฮ้ยดีนะที่เลือดผมเพิ่มอ่ะ กำลังคิดอยู่เลยนะถ้าเลือดไม่เพิ่มนี่ทำไงวะเนี่ย เติมน้ำมันเข้าไปเติมน้ำมันเข้าไปเอ้ยน้ำมันเยอะอยู่นะเนี่ยผมนึกว่าแบบจะมีแบบนิดเดียวก็ถือว่าดีอยู่ก็ถือว่าดีอยู่ มา เออมาสุดสุดสุด ฮึบ ยิบ เราปาระเบิดใส่มันได้ปะ ตายปะ มันเดินหนีเหรอ มันเดินหนี มันเดินหนี เฮ้ยเฮ้ยลงมาได้เฉยเลยอันนั้นมันเป็นบันไดลงมาเฉยเลย เดี๋ยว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 ไอเฮียใจเย็น ไอเฮีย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 เดี๋ยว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 เฮียเฮียไอเฮียไอเฮียใจเย็นไอเฮียอุ้ยเขาซัดยับเขาซัดยับเขาวิ่งสุดเขาวิ่งสุดมีอะไรเก็บมั่งมีอะไรเก็บมั่งมีอะไรเก็บมั่งมองเร็วมองเร็วกล้วยกินกล้วยกัน กินแอปเปิลด้วยกินแอปเปิลด้วยมันเข้ามาไม่ได้เลยใช่ไหมผมเอาบันไดออกไปแล้วอะน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่ได้อันนี้ทอฟฟี่ทอฟฟี่เฮ้ยกินได้โอ้โหทอฟฟี่กินทีเต็มเลยขนมปังเดี๋ยวเอาออกไปนะฮะ เฮ้ยเนี่ยมีขนมอีก ชิปเป่งแล้วเอ้ยมันมาได้วะชิปเป่งแล้วมันมาได้ กระโดดจุกเข้าไป หยิบชีสหนึ่งจุกอีกทีฮึบ easy จะจัดหุ้ยโคตรตื่นเต้นเลยไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โอเคผมก็คิดว่าได้ของสำคัญค่อนข้างครบถ้วนแล้วล่ะ ผมว่าผมไปจากที่นี่ดีกว่าผมอยากได้ปืนมากเลยเราไปหาพื้นที่ที่มีปืนน่าจะดีกว่านะฮะ โอ้ยโอ้ย ชิปเป่งละผมต้องหลบป่ะ ผมต้องหลบป่ะผมกลัวรถพังอ่ะ มันมีรถพังป่ะ เปลืองน้ำมันนะผมรู้สึกว่าเมื่อกี้มันโดนลมพัดเว้ยแล้วมันทำให้เราเคลื่อนที่ช้าลง มันก็ไม่ค่อยเหมาะถ้าเกิดเราจะฝืนขับรถไปนะเปลืองน้ำมันมากๆเพราะฉะนั้นผมจะรอมันจบนี่จบละ คอยสตาร์ทรถไปต่อนะฮะ <laughs> ได้ปะวะ <laughs> ได้มันกระเด็นไปนู่นแล้วกระเด็นไปโคตรไกลเลยไกลมากดูดิ นู่นน่ะเห็นปะเนี่ย กระเด็นไปโคตรไกลเลยโอเคปลอดภัยแล้ว เฮ้ยระเบิดนี่ของดี ของเด็ด ต้องพกติดตัวไปเยอะๆผมเอาอย่างนี้ไปเติมได้ปะวะ ผมลองเติมดูนะ เอ้ยเติมได้เว้ย <laughs> มีแค่นี้เหรอ โอเคเราต้องเกิดการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือผมไม่รู้ว่าเราสามารถเช็คได้ว่าในเนี้ยมันมีอะไรอยู่แล้วผมก็เติมเข้าไปดูแม่งมีทั้งดีเซลมีทั้งน้ำแล้วผมต้องหาวิธีการที่จะทำยังไงที่เราจะ เอียงรถ ให้มันเทน้ำมันออกมาได้ รู้แล้ววิธีการเอียงรถของผมก็คือระเบิดแม่ม จัดให้ <laughs> น้ำมันกระเด็นออกไปนิดเดียวเองไอ้บ้าเอ้ยเริ่มใหม่ก็ได้วะอุตส่าห์มาตั้งไกลอ่ะแต่อย่างน้อยเราได้เรียนรู้ ไปที่ 1,200 เมตร เราจะไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับคลิปนี้ เฮ้ยร้านค้า ร้านค้า เดี๋ยวพายุเข้าปะเนี่ย เฮ้ยร้านค้าว่ะ โว้ ยังไงอ่ะ อ๋อถ้าเกิดเราเป็นโจรเราจะโดนยิงทันทีนะฮะซื้อปืนได้เอาแล้วไง ซื้อไงอ่ะ เฮ้ยมีแบบคูลิ่งขนาดใหญ่ แล้วผมต้องซื้อไงอ่ะใช้อะไรซื้อวะ โอ้ใช้ตั้ง100 125โอ้ซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างแล้วถ้าผมโดของวิ่งไปเลยแต่ถ้าผมยิงเขาอ่ะ มันคันไม้คันมือ ยิงมันไม่ได้ด้วยว่ะ ผมกำลังรอให้พายุมันจบอยู่ น้ำราคาเท่าไหร่วะ30 <laughs> ไม่พอเลย ไปละ ปืนอยู่ด้านหน้าเหรอผมก็ไม่ได้ดูแล้วดูท่าตายผมฉีกขาไปด้วย <laughs> มันยังยิงไม่เลิกอยู่เลย <laughs> คุณขโมยของจากแดน ร้านค้าอันเล็กเหรอ Mystery Item Vendor เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ ผมโดนอะไรวะแดดเหรอ อะไรวะ อะไรไม่รู้รู้แต่ว่า1 ใน 3 chance of good loot ร้านค้าปริศนา ที่จะทำให้ผมได้ไอเทมพิเศษ ผมอยากรู้มากเลยมันคืออะไรผมยอมเสีย Robux เลยอะ ขอลองหน่อย1 ที จัดมา ป๊าบ เสียไป99ได้กลับคืนมา5 What ให้โอกาสอีกทีหนึ่งผมจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง มาดูสิโดนหลอกอีกทีหรือเปล่า อะไรวะ ผมเริ่มเกลียดเกมนี้ <laughs> อะไรวะ ให้ลูกบอลมาเตะเล่นเหรอ มันมีโอกาสได้อะไรไหนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ว่ามันมีคนได้อะไรมั่งได้ปืนอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือได้รถคันใหม่ ได้แบบเฟอร์รารี่อะไรอย่างงี้เปล่าแลมโบกินี่ เฮ้ยนี่ครับทุกคนผมเจอล้ออันใหญ่ๆตรงนี้ว่ะเอาไปใส่รถเราได้ปะ มันเหมือนจะใส่ได้นะขอลองเอาไปใส่หน่อย ล้อมันใหญ่มาก เนี่ยมันใส่ได้ เดี๋ยวแล้วทำไม น้ำมันหก น้ำมันรถหก ไอชิปเป่งเอ้ยไม่น่าสนใช้ คันใหญ่เลยไอ้บ้าเอ้ย ล้อใหญ่ก็ขับได้นะฮะ ตามปกติเลยนะแต่น้ำมันจะหมดแล้วอะ ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย สรุปก็คือไม่น่าจะ work ว่ะ ล้อใหญ่มันดู เทอะทะแปลกๆน้ำมันหมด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  ยังไม่เห็นบ้านสักหลังเลยด้วย บ้าเอ้ย โอ้ my god โอ้โหใกล้ๆไม่มีบ้านเลย ผมอยากรู้ถ้าผมขอเติมน้ำมันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะก็ได้ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราซื้อน้ำมันอย่างเงี้ยมัน จะ
Hang tight. Support is on the way. Keep your comms open for updates.
ยังไงวะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห เดี๋ยวแล้วรถเราจะไหลไปถึงไหนวะเนี่ย หยุดไหลได้แล้วรถจ๋า โอ้ รถต้องดึงเบรกมือมันเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดึงเบรกมือนะแม่งไหลอยู่ได้ ดึงเบรกมือเรียบร้อย เดี๋ยวแล้วทำไมมันลอยอย่างเงี้ย กด F อ๋อนี่ไงทำให้กล่องมันแตกเป็นเสียงๆได้แล้วทำไมผมบินได้วะเนี่ย โอ้ โอเคโยนลงไปข้างล่างกัน ดูไม่ค่อยปลอดภัยเลย จับแยกชิ้นส่วนนะฮะเอาเป็นน้ำมันออกมา ก็ถือว่าเขาให้เยอะอยู่นะ นี่ผมต้องมาเล่นเกมกระโดดไต่กล่องด้วยเหรอวะเนี่ย อันนี้เป็นกล่องดีเซล ส่วนนี้กล่องน้ำแน่ๆ อันนี้กล่องแก๊ส เติมแก๊สเข้าไป อ๋อเปิดฝาโอเค ผมก็มองไม่เห็นล้อมันบังอ่ะโอเคเราขับรถได้ไกลๆละ อันนี้แบบสบายใจ แก๊สอีก 6.9 เหมือนเขาให้แกลลอนละ 6.9 นะแต่ก็ให้เยอะอยู่ โหจาก0มาเป็น40เลยปะเนี่ย เนี่ย 41.4 เลยนะฮะทีเดียว อิ่มเลยเดี๋ยว จิบเป่งละพายุเข้า ขอเก็บ น้ำก่อนได้ไหม ผมกลัวไอ้พวกนี้หายอ่ะ หลบก่อนหลบก่อน โอ้ แล้วทำไมรถมันไม่ไปวะ ติดบั๊ก ใช่ไหมโอ้ my god แล้วจะซื้อน้ำมันทำไมเนี่ย ผมจะซื้อน้ำมันทำไม <laughs> จะร้องไห้กับเกมนี้ จำไว้นะทุกคนอย่าเอาล้อใหญ่มาเล่น อย่า บอกเลยอย่าเอาเป็นว่าจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าผมมีอารมณ์เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นใหม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาท้าทายมันต่อแล้วกันก็ได้เรียนรู้ว่าอะไรคือบั๊กอะไรคือการที่เกมนี้มันทำได้บ้างแล้วก็เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ไปค่อนข้างพอสมควร <laughs> จะร้องไห้เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะกดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกัน see you บ๊ายบาย